เรื่องสยองในห้องมืด เรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ เด็กขายพวงมาลัย เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านครับ เจ้าของเรื่องเนี่ย มีชื่อว่าคุณแก้ม ตัวคุณแก้มเนี่ยได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ตัวเธอเองเนี่ย ได้เจอเมื่อนานมาแล้วครับ เธอบอกไว้ว่า เมื่อก่อนเนี่ย เธอเคยทำงานอยู่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งที่ทำงานของเธอกับบ้านของเธอเนี่ย ก็ค่อนข้างมีระยะทางพอสมควรเลย ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ถ้าหากว่ารถติดเยอะ โดยการเดินทางของคุณแก้มครับ ทุกครั้งเนี่ย จะต้องผ่านแยกแห่งหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นแยกใหญ่เลยทีเดียว พอแยกใหญ่ก็จะมีรถเยอะครับ พอรถเยอะก็จะรถติด และด้วยความที่เป็นแบบนี้ครับ เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะขาดเด็กขายพวงมาลัย หรือพวกพ่อค้าหาบเร่ ขายขนม ขายผลไม้ อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวคุณแก้มเธอได้เล่าครับว่า ณ ตอนนั้นเนี่ย ทุกครั้งครับที่เธอกลับบ้าน เธอก็จะเจอกับเด็กขายพวงมาลัย เป็นประจำ ซึ่งเธอเองเนี่ย ก็ซื้อตลอดครับ โดยความที่อยากจะสนับสนุนนะครับ เห็นเด็กน่าจะอยู่ในวัยเรียนอยู่ ก็อยากจะช่วยเหลือด้วย ก็ไม่ได้เด็กมากนักนะครับ คุณแก้มบอกไว้ว่า ลักษณะท่าทางเนี่ยก็คงอยู่ในระดับของมัธยมนะครับ ซึ่ง เด็กคนนี้พอคุณแก้มซื้อบ่อยๆ ก็กลายเป็นว่าเด็กคนนั้นเองก็จำรถของคุณแก้มและตัวคุณแก้มได้ด้วย ทุกครั้งเนี่ย ที่เห็นว่ารถของคุณแก้มมาจอดเนี่ยก็จะปรี่ตรงเข้ามาหา แล้วก็ว่ายยกใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งคุณแก้มก็บอกว่าเหตุการณ์มันก็วนเวียนแบบนี้อยู่ค่อนข้างนานเลยทีเดียวครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยตัวคุณแก้ม ก็จะเจอกับน้องคนนี้ในช่วงเวลาเย็น เวลาเดินทางกลับบ้าน เป็นประจำครับ ไม่ว่าเธอจะกลับเช้า กลับดึก กลับค่ำ ก็จะเจอตลอด ทำให้ทั้งคู่เนี่ยแม้จะไม่ได้พูดคุยกันมากนักครับ แต่ก็เหมือนรู้จักกันเป็นอย่างดี นอกจากเด็กคนนั้นครับ ในแยกแห่งนี้ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าอีกจำนวนมาก และที่สำคัญ ก็จะมีจุดพักครับ คุณแก้มเนี่ย เธอเป็นคนที่ชอบเวลาจอดรถติดไฟแดงเนี่ยก็ชอบมองดูอะไรไปเรื่อยครับ ก็ถึงได้เห็นว่ามันจะมีเหมือนเพิงเล็กๆอะครับ มีหลังคา มีที่นั่งนิดหน่อย ให้พ่อค้าแม่ค้า ให้เด็กขายพวงมาลัย ได้มานั่งพักกันทุกครั้งที่เขาเหนื่อยจากการขายของ จนระยะเวลามันผ่านไปค่อนข้างนานเลยครับ ตัวคุณแก้มบอกว่าเธอก็วนเวียนอยู่ตลอด ซื้ออยู่ตลอดอุดหนุนอยู่ตลอด เด็กคนนี้ก็มาทักทายอยู่ตลอด จนกระทั่งวันดีคืนดีครับ ตัวคุณแก้มเนี่ย ที่เลิกจากการทำงานในช่วงเวลาเย็น ก็ขับรถครับ กลับบ้านตามปกติ แต่รอบนี้ครับเมื่อเธอมาติดอยู่ที่ไฟแดงแห่งนี้ เธอกลับมองไม่เห็นเด็กคนเดิมครับ ก็แปลกใจครับเพราะทุกครั้งจะเห็นตลอด แม้ว่าจะไม่ได้ซื้อทุกครั้งขนาดนั้นนะครับ บางครั้งน้องก็เดินมาไม่ถึงบางครั้งก็ไม่ได้ติดไฟแดง แต่ไม่ว่ายังไง อย่างน้อยก็จะเห็นเด็กคนนี้ครับอยู่ที่บริเวณแยกนี้ แต่วันนี้เธอมองไม่เห็น เธอเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรก็คิดว่าเด็กคนนี้อาจจะไปขายอยู่ฝั่งอื่นก็ได้ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปครับวันถัดไปอีก ตัวคุณแก้ม ตอนเย็นที่เลิกงานมา ก็ยังไม่เห็นเด็กคนนี้อีก ก็เริ่มแปลกใจแล้วครับ ด้วยความที่แม้จะไม่เคยคุยกันแม้จะไม่ได้สนิทกันมากมาย แต่ก็ด้วยความที่รู้จักกันครับก็อดสงสัยไม่ได้ ว่าเด็กคนนี้เขาหายไปไหน แล้วหลังจากนั้นเองครับคุณแก้มก็บอกว่าเธอไม่เจอเด็กคนนี้อีกเลย ระยะเวลาเนี่ยผ่านไปค่อนข้างนานจนตัวเธอเองแทบจะลืมไปแล้วครับว่านานเท่าไหร่ คุณแก้มบอกว่าระยะเวลาเนี่ยก็เป็นหลักเดือนนะครับหลายเดือนอยู่อาจจะไม่ถึงปีดี จนกระทั่งวันหนึ่งครับตัวคุณแก้มเนี่ย ก็ทำงานแล้วตัวเธอเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่ล่วงเวลาครับ ก็ทำให้เธอเนี่ย ทำงานลากยาวไปจนถึงดึกเลย เรียกว่าเวลาตอนนั้นเนี่ย ก็เกือบจะถึงแบบ สามทุ่มสี่ทุ่มได้แล้วล่ะ เมื่อเสร็จงานเรียบร้อยครับคุณแก้มก็เก็บข้าวเก็บของ แล้วก็ขึ้นรถคู่ใจของตัวเอง ก็ขับไปครับ คุณแก้มบอกว่าวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกครับเธอขับจากออฟฟิศของเธอมาเนี่ย บรรยากาศมันก็ค่อนข้างเงียบเหงาเลยด้วยความที่หนึ่งอาจจะเป็นเพราะฝนตก และสองอาจจะมืดมากแล้วด้วยดึกมากแล้วด้วย รถราก็ไม่ค่อยมีครับถนนค่อนข้างโล่งเลยทีเดียว เธอขับรถมาตามเส้นทางครับ จนจะถึงแยกนั่น แยกเดิมที่เคยเจอเด็กคนนั้น เมื่อไปถึงแยกครับ ปรากฏว่า ถนนมันโล่งมากครับแทบจะไม่มีรถเลย มีรถที่อยู่ทางฝั่งตรงข้ามฝั่งซ้ายฝั่งขวาเล็กน้อยครับ แต่รถที่อยู่ทางฝั่งเธอเนี่ยมีแค่รถของเธอคันเดียว และตอนนี้เธอก็ขับมาติดไฟแดงอยู่ ตัวคุณแก้มก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ นั่งฟังเพลงดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับไม่ได้สนใจอะไร แต่ก็ต้องกลับมาตกใจครับ เพราะว่าตัวคุณแก้มเนี่ย ได้ยินเสียงเคาะกระจก เธอเองเนี่ยตกใจมากครับก็รีบหันกลับไปมองที่กระจก แล้วปรากฏว่า มีเด็กคนนั้นครับเด็กคนเดิมที่เธอมักจะซื้อพวงมาลัยของเขา ตอนนี้ยืนตัวเปียกครับถือพวงมาลัยอยู่แล้วก็เคาะกระจกคุณแก้ม คุณแก้มเองก็รีบเปิดกระจกครับ เอ่ยทักออกไปว่าโอ้ยน้องฝนตกหนักขนาดนี้ไม่กางร่มมาล่ะ เออเป็นยังไงบ้างไม่เจอกันนานเลย ปรากฏว่าเด็กคนนั้นไม่ตอบอะไรคุณแก้มเลยครับ เด็กคนนั้นทำได้แค่ยิ้มครับ ยิ้มเสร็จปุ๊บก็ยื่นพวงมาลัยมาให้คุณแก้ม ตัวคุณแก้มก็รับมาครับ แล้วก็หันมาทำท่าจะหยิบเงินนะครับค้นหากระเป๋าตังค์อยู่แป๊บหนึ่งอ่ะพอได้เงินยี่สิบบาท หันกลับไปจะเอาเงินให้น้อง ปรากฏว่าน้องคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วครับ ตัวคุณแก้มก็งงครับมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังเอ้าเด็กคนนั้นหายไปไหน ก็ งงครับเอ้าเงินไม่เอาเหรอหรือว่ายังไง ตัวเธอเองก็ทำอะไรไม่ถูกครับก็ได้แต่นั่งมองหาสักพักหนึ่ง แล้วไฟจราจรเนี่ยมันก็กลายเป็นสีเขียวจนเธอเองก็ต้องขับออกมาจากจุดนั้น เมื่อขับมาถึงบ้านครับ ตัวคุณแก้มเนี่ยก็เอาพวงมาลัยครับคล้องไว้ที่ตรงกระจกรถ ซึ่งเป็นการกระทำปกติของคุณแก้มอยู่แล้วล่ะ คล้องไว้เสร็จปุ๊บเธอเองก็เข้าไปในบ้านครับ อาบน้ำแล้วก็นอนด้วยความเพลียจากการทำงาน หลังจากนั้นครับเมื่อคุณแก้มตื่นมาในอีกวันหนึ่งครับ ตัวเธอเองเนี่ยก็ต้องไปทำงานตามปกติใช่ไหมครับ ก็ทำธุระส่วนตัวจนเรียบร้อยครับ จากนั้นก็มาขึ้นรถครับ เธอเองเนี่ย ขับรถออกมาจากบ้านครับก็ไม่ทันได้สนใจไม่ทันได้สังเกตอะไรครับ ตัวคุณแก้มบอกว่าเธอมารู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คือมาติดไฟแดงตรงเดิมนี่แหละ ติดไฟแดงอยู่ก็มองอะไรไปเรื่อยครับและเพิ่งสังเกตเห็นครับว่า พวงมาลัยที่ เด็กคนเมื่อคืนให้มาครับ ตอนนี้มันเหี่ยวมันแห้งมากครับ ตัวคุณแก้มเองแปลกใจมาก เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันก็ยังดูสดใหม่อยู่แถมทุกครั้งที่เธอซื้อมาเนี่ยมันก็จะใช้เวลาสัก สองสาม วัน กว่าที่มันจะเหี่ยวแห้งขนาดนี้ เธอเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นครับเธอก็เลยตัดสินใจเอาพวงมาลัยออกเมื่อถึงที่ทำงาน ก็เอาไปทิ้งครับ คุณแก้มเองเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะครับคิดว่ามันคงด้วยสาเหตุอะไรสักอย่างแหละ ก็ทำงานของตัวเองไปตามปกติ จนถึงเวลาเลิกงานครับวันนี้คุณแก้มเลิกงานในช่วงหัวค่ำ ก็ไม่ดึกมากนักกลับบ้านครับ ขับรถมาจนถึงแยกเดิม ซึ่งถ้าเธอเลิกไม่ดึกเนี่ยแน่นอนว่ารถมันจะต้องติดอยู่แล้ว ตัวคุณแก้มก็รถติดครับอยู่ที่แยกเดิม ตัวเธอเองเนี่ยเมื่อรถติดละ ก็พยายามมองหาเด็กคนนั้นครับ ด้วยความที่มันเริ่มเจอเรื่องแปลกๆครับไม่ได้เจอเด็กคนนี้นานพอมาเจอก็ไม่พูดไม่จาเอาพวงมาลัยให้แล้วก็หายไป แถมพวงมาลัยนั้นยังแห้งไวภายในคืนเดียวอีก ตัวเองก็มีความสงสัยนิดๆครับแม้ตอนนั้นจะไม่ได้คิดอะไรมากแต่ก็มองหาเด็กคนนั้นแบบไม่รู้ตัว แต่มองหาเท่าไหร่ ก็ไม่เจอครับ ตัวคุณแก้มเองก็ แปลกใจมากๆเอ๊ะเด็กคนนี้หายไปไหน อยากจะเจออยากจะซื้ออยากจะอุดหนุนสักหน่อยแต่ก็ไม่เจอ จนท้ายที่สุดครับคุณแก้มก็กลับบ้านมาแล้วหลังจากนั้นครับก็ไม่ได้เจอเลยครับเด็กคนนั้น เวลาเนี่ยผ่านไปนานมากๆครับตัวคุณแก้มบอกว่าเธอเองเนี่ยแทบจำไม่ได้ละ คือคราวนี้มันผ่านไปเป็นหลักปีเลยครับ อาจจะปีหรือสองปี เธอเองเนี่ยก็ลืมเรื่องราวเหล่านั้นไปหมดครับ จนกระทั่งครับวันดีคืนดีตัวคุณแก้มบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเหมือนวนซ้ำ ก็คือ เธอเองเนี่ยได้มีโอกาสที่จะต้องทำงานจนถึงช่วงเวลาดึกครับ พอเลิกงานในช่วงดึกเนี่ย เธอก็กลับออกมาจากออฟฟิศ แล้วยังเป็นวันที่ฝนตกเหมือนเดิมอีก คุณแก้มบอกว่ามันแทบจะ ซ้ำเดิมเลยครับเธอขับรถไปตามถนน รถมีจำนวนไม่เยอะมาก ท้ายที่สุดไปติดอยู่ที่ไฟแดงตรงนั้น เหมือนเดิม เธอเองก็เหมือนเดิมครับนั่งฟังเพลงดูบรรยากาศอ่ะฝนตกเย็นสบายฟังเสียงฝนฟังเสียงเพลงกำลังเพลินๆอยู่ๆครับ ตกใจอีกแล้ว เพราะได้ยินเสียงเคาะกระจก ตัวคุณแก้มบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเหมือน เล่นซ้ำเลยครับเด็กคนนั้นครับมายืนอยู่ที่ข้างกระจก ตัวคุณแก้มก็เปิดกระจกลง แล้วก็เหมือนเดิมถามเด็กคนนั้นว่ามายืนตากฝนทำไมทำไมไม่กางร่ม แต่สิ่งที่แตกต่างกันไปครับ ตัวคุณแก้มบอกว่าเด็กคนนั้น ยื่นพวงมาลัยมาให้เธอ แล้วก็พูดครับ พูดแค่คำเดียวเลย ขอบคุณนะพี่ ที่ช่วยผมมาตลอด พูดแบบนี้ครับ แล้วเมื่อคุณแก้มรับพวงมาลัยมา ตัวเธอเนี่ยกำลังงงๆกับคำพูดของเด็กอยู่ครับ แล้วเด็กคนนั้นเนี่ย ก็เดินหันหลังครับ ไกลออกจากรถเธอไป แล้วก็หายไป หายไปเนี่ยคุณแก้มบอกว่ายังไม่ทันเข้าที่มืดยังไม่ทันเข้าข้างทางอะไรเลยนะครับ อยู่ๆก็ค่อยๆจางหายไป ตัวเธอเนี่ยบอกว่ารู้ได้ทันทีเลยว่าเด็กคนนี้ ไม่ใช่คนแล้ว แต่ณตอนนั้นครับไม่ได้กลัวไม่ได้ตกใจอะไรมากมายครับ เธอกลับรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลก แปลกมากจริงๆจากนั้นเองครับ ตัวเธอก็กลับบ้านมาตามปกติอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เข้านอน ตื่นเช้ามาเจอพวงมาลัยพวงเดิมเหมือนเดิมครับเหี่ยวแห้งไปแล้ว เธอเองเนี่ยก็ด้วยความคาใจครับ ก็พยายามหาคำตอบว่าเอ๊ะเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนั้น ก็โดยการที่วันนี้เธอก็ไปทำงานครับ แล้วพอเลิกงานเสร็จอ่ะก็ขอกลับไวหน่อยก็เป็นช่วงเย็นๆยังไม่ค่ำยังไม่ดึกมากนัก เธอเองเนี่ยตัดสินใจครับ ไปจอดรถอยู่ตรงสี่แยกนั้น เพราะเธอเองเนี่ยก็รู้ครับว่า มันจะมีซุ้มครับที่จะเป็นที่พักของพวกเด็กที่ขายพวงมาลัยเนี่ย หรือว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายขนมขายผลไม้เนี่ยเขามาพักกัน เวลาหลังจากที่ขายมาเหนื่อยๆเมื่อจอดรถเสร็จก็เดินไปที่ซุ้มครับ ก็เจอคนมากหน้าหลายตาครับ สามสี่ คนซึ่งเธอเองก็คุ้นหน้าคุ้นตาแหละ ก็เอ่ยถามออกไปครับว่า เด็กที่ขายพวงมาลัยคนนั้น เขาหายไปไหน คุณแก้มบอกว่าก็ได้คำตอบกลับมาครับจาก พ่อค้าขายผลไม้หนึ่งในกลุ่มนั่นแหละเขาตอบกลับมาว่าเด็กคนนั้นน่ะ เขาเสียชีวิตไปนานแล้ว แล้วก็สาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ย ก็คือในระหว่างที่เขากำลังขายพวงมาลัยเนี่ย ปรากฏว่ารถอ่ะมันวิ่งด้วยความเร็วครับ เด็กคนนั้นเนี่ยก็ยืนอยู่ที่ฟุตบาท ไม่ได้ลงไปในถนนนะครับแต่ว่ารถคันนั้นเสียหลัก แล้วก็มาชนกับเด็กคนนั้นจนเสียชีวิต ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็เกิดขึ้น มาเป็นปีกว่าแล้วครับปีครึ่งได้แล้วมั้ง ประมาณนั้นครับ ตัวคุณแก้มเองพอได้ยินแบบนั้นก็โอ้โหเข้าใจเลยว่ามันน่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงที่เด็กคนนั้นหายไปในรอบแรก ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้คิดที่จะเล่าเหตุการณ์ที่เธอเจอเนี่ย ให้พวกพ่อค้าแม่ค้าฟังนะครับ แต่ก็เก็บไว้ในใจของเธอเอง แล้วทุกครั้งที่ตัวคุณแก้มเนี่ยมีโอกาสครับ ที่จะทำบุญ ก็ไม่ลืมครับที่จะทำบุญไปให้เด็กคนนี้อยู่เสมอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด